สวัสดีเช้านี้ฮะแดดออกแล้ววันนี้ ฝนตกมาหลายวัน วันนี้คงหยุดละ ไงนอนหลับสบายเหรอไอ้อ้วน โอ้นอนสบายจริงๆเนาะ อยู่ใกล้ต้นไม้อะเนาะ อ้าว อ๋อแม่อ้วน นอนสบายจัง หมามันนอนสบายดี ใต้ต้นไม้ใหญ่ อืมนอนสบายเลยลูกอืม โอ้ น้ำเต็มไปหมดฮะ ปีนี้น้ำจะท่วมหรือเปล่าไม่รู้นะฮะปีที่แล้วปลาออกไปฮะ ทั้งปลาดุกปลาช่อนออกไปปีที่แล้ว อืมไม่รู้จะท่วมวันไหนเดือนไหน ช่วงฤดูฝน ต้นไม้ก็เติบโตทุกวัน มีต้นไม้สามต้นฮะอยู่ติดกันนี่ฮะ อันอ่าก็มีต้นมะกอมนะฮะนี่ฮะ คิดถึงมะกอมตอนเด็กๆฮะเรา ตัดไม้ไผ่มาทำปืนนะฮะแล้วก็ใส่ลูกกอมไปเนี่ยมันเป็นลูกๆฮะ เหมือนกับลูกปืนนะฮะ สูงฮะตอนนี้กำลังออก เม็ดออกหน่วยอยู่เต็มไปหมดฮะสูงไปถึงข้างบนนั่นฮะ สุดยอดนะฮะ ถัดจากมานี้ก็ มหาทะ ที่ผ่านมาก็สุก ได้กินไปแล้วฮะ ต้นใหญ่ต้นโตแล้วฮะมหาจะอยู่ติดกับ ต้นมะกอมเนี่ยฮะ ลูกสุกดกน่าดูแล้วฮะ ที่ผ่านมาฮะ ได้กินกัน จนอิ่มอร่อยนะ ถัดจากนี้มาก็มะเม่าฮะ นี่ฮะ ตอนนี้ออก ผลเต็มไปหมดฮะ ออกเม็ดออก นี่เต็มไปหมด นี่ฮะ มะเม่านะฮะ ต้นไม้สามต้นเป็น ต้นไม้ผลไม้ในป่านะฮะ ไม่รู้ยังไงมันออกถัดกันนี่สามต้นนะ มะกอมมะหาดมะเม่านะฮะ นี่ฮะ เอ่อตอนนี้ เอ่อ กำลังจะเริ่มสุกแล้วมั้งเนี่ย อ่านี่ฮะ เงี้ยดูข้างบนนะฮะ สามต้นนะ อ่าอยู่ใกล้กันติดกันเลยฮะ ออกผลออก เอ่อเม็ด ผลไม้ให้กินนะ สูงเร็วนะฮะสามต้นฮะ นอกจากนั้นมาก็มี ต้นตะกบฮะเป็นผลไม้ป่าเหมือนกันฮะ อ่าเป็นพุ่มนะฮะ ต้นต้นตะกบ นี่ฮะ ตะกบ อ่า กำลังออก